Work ไหมครับ
บาสปลาดิบกับปลาแดกนะพี่ว่าไม่ work มันไม่เข้ากันอ่ะจริงๆเลยคือเดี๋ยวก่อนจะพูด
เลยเหรอ
อยากให้กล้อง pan ดูตัวเองจังเลยฉากขาวไฟพร้อมนี่แบบถ้าจับกูมัดตานี่เป็น OnlyFans เลยนะ
ใครจะดูอ่ะ
เยอะบาสพี่เด็ดนะบาสอย่าประมาทพี่นะ <laughs> มาทำอะไรบอก
ก็วันนี้อยากได้รูปแบบใหม่ๆของซอกแซบบ้างอ่ะ
คือจะบอกคุณผู้ชมนะว่าถ่ายซอกแซบเนี่ยลุ้นกว่าถ่ายรายการทีวีทุกอย่างที่เคยทำมาเกือบ20 ปี
โอเควันนี้ที่บาสอยากจะให้พี่กราฟลองดูดีว่าถ้าเผื่อเราไม่ไปกินที่อื่นอ่ะแต่เราจะกินที่บ้านเราเองเนี่ย มันจะ โอเคไหม
มาก็น่าสนใจนะแล้วก็
ใช่
มันเป็นอาหารที่ เหมือนปากโปรดิวเซอร์เลย
เว้ย
นั่นก็คือน้ำพริกปลาร้า มาเอามา
มันมีสองอย่างนะพี่กราฟอธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อันเนี้ย จะบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันเป็นหนึ่งในความฝันที่อยากทำแล้วก็เคยลองทำแล้วแล้วก็มัน work มากนั่นก็คือน้ำพริกปลาร้าสับ ด้วยความที่กราฟเป็นคนอีสานนะครับก็จะชอบปลาร้าเป็นหลักแล้วครับก็เชื่อว่าคนไทยไม่เฉพาะคนภาคอีสานจะชอบน้ำพริกปลาร้าแล้วก็อันเนี้ย เคยทำขายตอนโควิดช่วงแรก จะบ้าไปแล้วอะ2 เดือนขายได้800กระปุกอะ
ทำมาเท่าไหร่
ทุนเหรอ
เปล่าจำนวน
ทำมา1,000 กว่ากระปุกถามแบ็กสิทำมา1,000 กว่ากระปุกขายได้800กว่ากระปุก
และที่แจกอ่ะ
จะบอกว่าอีก200กว่ากระปุกเนี่ยไม่ใช่ขายไม่ออกนะแจกให้คน
แจก
พอแล้วกูฟังให้จบก่อนสิ แจกให้คนไม่มีจะกิน
โอ
นั่งรถ้ตู้ไปใส่มงกุฎไปเลย
โอ้สวย
แจกให้คนไม่มีจะกินให้ชาวลาวที่ตกค้างอยู่ในเมืองไทยกินทุกคนชอบหมดเลย
ยี่ห้ออะไร
นัว มีสองรสคือปลาร้าผัดสุกธรรมดากับปลาร้าผัดสุกผสมแมงดานาแท้ย้ำนะครับว่าสุกทั้งสองรสสโลแกนคือ อร่อยสะเทือนท้องหอมสะเทือนรูถ้าเป็นแมงดาก็ แมงดาแท้หอมจนกะหรี่ลง คิดดูแล้วกันว่ามันจะหอม <laughs> จริงๆพี่ทำคอนเซปต์เนี้ยส่งไปให้แม่ดูแม่บอกโอ๊ยมันแรงไปไม่รู้บอกว่าแม่มันหอมจริงเราต้องบอกว่าของเราหอมขนาดไหนหอมจนกะหรี่ลงแมงดา
อุ้ยอย่างนี้เราไม่ต้องซื้อเราซื้อแบบธรรมดาก็ได้เพราะแมงดาเราเยอะ
ว่าจ้า
อยากรู้อยากรู้ราคา
ถูกมาก55 บาท แล้วก็ส่งจะซื้อกี่กระปุกก็ตามเหมาค่าส่งเลยก็คือส่งครั้งละ50 บาท
จริงหรือเปล่าที่น้ำพริกพี่กราฟเนี่ยต้องกางมุ้งทำ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่กันแมลงวันอ่ะจะให้ทำอะไรอีก
ทำ อ้าวก็ต้องชิมมะ
ได้แล้วข้าวที่อร่อยที่สุดกับการกินปลาร้านะคือข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนี่
โอ้โห
อันนี้ข้าวใหม่คนอีสานเขาจะบอกว่าข้าวใหม่เพราะมันยังขาวอยู่นะแบ็คเนาะแล้วข้าวมันค่อนข้างมียาง
ทำไมดูคุ้นเคยจังเลยอ่ะ
อ่ะ วิธีการปั้นข้าวเหนียวแบบคนอีสานนะเขาไม่ปั้นแบบกระแดะกระแดะแบบคนภาคกลางแบบนี้นะ จกข้าวเหนียวขึ้นมาเขาต้องเอาแบบนี้ เนี่ยคือการปั้นจิ้มแบบนี้ แล้วเอานิ้วคดขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ
ฟินไหม
ทำไมให้บอกว่าเป็นข้าวเหนียวรู้ไหม เพราะว่า ข้าวเหนียวอ่ะมันจะมียาง มันจะมีความเหนียวแล้ว ในคาร์โบไฮเดรตของข้าวเหนียวอ่ะ
เอาน้ำออกมาข้างนอกคู่
มันจะมีน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลอ่ะ ขออีกคำนะมันจะไปตัดกับรสเค็มของปลาร้าทำให้ปลาร้าสับที่เรากินเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันมีความกลมกล่อมพอดี
อันนี้ถ่ายรายการให้ชิมนะครับไม่ได้กินจริงนะครับ
เขาอยากกินแบบนี้
คือเผื่อ
ย้อย มาเนี่ย อีนี่ไปเป็นสะใภ้อีสานไปแล้ว <laughs> กินคำใหญ่มาก อร่อยไหม เหม็นไหม คาวไหม <laughs> คาวเดียวหมดคำเดียวหมด
โอ้กินอย่างนี้มันไม่ซอกแซบหรอพี่กราฟบัดว่า ลองดิ ปลาร้ากับขนมปัง อันนี้ยึดนะ ถ้ามันอร่อยมันต้องกินได้ดิ
พี่ต้องกินพอประมาณ ถ้านิสัยพี่คือพี่จะรับประทาน แต่ถ้านิสัยบาสเนี่ยคือแดก นี่คือครั้งแรกของซอกแซบนะครับที่กราฟจะ challenge กินปลาร้าสับนัวกับขนมปัง
ได้ไหม <laughs> โอ้โห คนหรือปลาสวาย
กูไม่ยอมตายคนเดียว
แต่อันเนี้ยธรรมดาพี่กราฟรอแป๊บ ลองกับหมั่นโถดิ
โอ้ย มันโถมันโถ
<laughs>
อ่ะ เมื่อกี้ not east meets west อันนี้ China meet not east
อุ้ยแต่ กินจริงมากเลยอ่ะ เป็นไง
ถ้า เป็นหมั่นโถ ที่มีการ ทำรสชาติมาแบบนี้รสเผือกรสมันรสฟักทองเนี่ย กินกับปลาร้าไม่ work เพราะอะไรรู้ไหมบาส
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่รู้สึกว่ามันถูกเตรียมมาให้เป็นขนมหวานแล้ว เขาใส่น้ำตาลมาแล้วเขาใส่รสหวานของเผือกของฟักทองมาแล้ว มันไม่ work อันนี้พี่ว่าถ้าเป็นหมั่นโถรสแบบนี้ไม่ work ถ้าเป็นหมั่นโถขาวๆอะ work
เรากินแบบเกาหลีไหม
ปลาร้ากับแป้งต๊อกเกาหลี
ลองดู ลองดู
มีงบประมาณการรักษาพยาบาลเท่าไหร่ใน EP นี้
เพื่อขยายตลาดไปเกาหลีได้
สลังเฮโย อย่างเงี้ยเหรอสลังเฮโย ลองดูนะ ปลาร้ากับแป้งต๊อก พี่ว่าไม่น่าจะ work อ่ะแต่ก็ลองดู
เป็นไง ทำไมอ่ะ
พี่ว่าแป้งต๊อกอ่ะบาสมันถูกดีไซน์มาสำหรับอาหารเกาหลีซึ่งอาหารเกาหลีมันต้องเป็นน้ำต่อไป
งั้นแก้ตัวกันใหม่
ที่เราเคยกินแล้ว work นะก็คือสปาเกตตี้กับปลาเค็ม
ใช่
อันเนี้ยไม่น่าจะ work เราคลุกให้มันเหมือนกับเวลาเรากินสปาเกตตี้ ใส่เยอะหน่อยเนาะ ได้ อ่ะ สปาเกตตี้กับปลาร้าสับนัวอาจจะออกหมูจะออกจากค่อยว่ากัน
ทำไมอ่ะ ได้ไหม
ไม่เร็วนะ
จริงเหรอ
จริง ตอนแรกคิดว่าจะไม่อร่อยเลย
พอเลิกจบครับให้ชิมเท่านี้
โอ้จับย้ำว่า
พอแล้ว
ให้เอาไปผัดนะผัดให้ปลาร้าหอมก่อน
ลองกินแบบว่าอเมริกันสไตล์ไหม
เปิดใจลองจ้างมันมาเป็นโปรดิวเซอร์ก็ต้องเชื่อมัน
เป็นแป้งโร
แป้งโร
เผื่อเราจะขยายตลาดไง เห็นแล้วกลัวจะไม่รอด
พี่ว่าไม่รอด
เราก็ มีไข่ต้มมาแนมด้วย
โรปลาร้านัวอ่ะลองดู American style
เป็นไงอ่ะ อย่างเงียบสิคุยคุยคุย
นัว
คุย เป็นไง
เกือบ work
แล้ว
ไม่ work เพราะแป้ง
เหรอ
เพราะว่า อย่างแป้งฝรั่งอ่ะมันถูกดีไซน์มาเพื่อ เนื้อสัตว์ที่ย่าง ไม่ work เกือบ work คุณผู้ชม
บัสอยู่หลังกล้อง
มันจะให้กินปลาดิบกับปลาร้า มึงมากินให้กูดูก่อน
ไม่
แล้ว
เรากำกับงานอยู่ ไหวไหม
ถึงขั้นนี้แล้วบาส ปลาดิบกับปลาแดกมา
work ไหมครับ
บาสปลาดิบกับปลาแดกนะพี่ว่าไม่ work
ทำไมอ่ะ
มันไม่เข้ากันอ่ะจริงๆเลยในฐานะที่เป็นคนอีสานย้ำว่าต้องอยู่กับปลาร้ามา48ปี
เลยเหรอ
มีเมนูที่อยากนำเสนอและเชื่อว่าแฟนๆของซอกแซบจะคาดไม่ถึงเลยว่าปลาร้าสับเนี่ยนอกจากจะกินเป็นกับข้าวเป็นเครื่องจิ้มเนี่ยมันยังเอามาเป็นส่วนประกอบของเมนูที่โคตรจะอร่อยแล้วก็ธรรมดาเลยเอาเข้ามาเลย
อืม มีอะไรบ้าง
อ่ะ ตากล้องเคยเห็นไหม เมนูพวกนี้ จะบอกว่ามันเกิดตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนั่นก็คือเอาปลาร้ามาทำข้าวผัดปลาร้าสับ ไข่เจียวปลาร้าสับแล้วก็ไข่ตุ๋นปลาร้าสับซึ่งจะบอกว่ามันโคตร work และอร่อย ข้าวผัด ปลาร้าพี่ขี
อ้าวไม่พูดให้จบก่อนกินน่ะ
ง่ายชิมกันภาพ อันนี้คือไข่เจียวปลาร้าสับ ในบรรดาของคาวที่เข้ากับปลาร้าที่สุดนะคือไข่จริงๆข้าวผัดปลาร้าที่ไม่ใส่ไข่กับข้าวผัดที่ปลาร้าใส่ไข่มันจะต่างกันอันนี้คือไข่เจียวปลาร้าสับ
เป็นไง พูดสิพูดพูด พูดพูดพี่ครับพูด พูดออกมา พูด
ต่อมาอันเนี้ย สวัสดีๆนี่เองแต่ว่า <coughs> ไข่ตุ๋นปลาร้าสับอันนี้ถ้าจะให้เด็ดนะให้หั่นหอมแดงใส่ ไม่ต้องหอมหัวใหญ่นะหั่นหอมแดงกับตะไคร้โรยนิดนึง พี่ขอกินก่อน อยู่นั่นแหละ ของง่ายๆอ่ะบางทีถ้าเราเอาไป apply กับอะไรเหมือนที่กราฟ challenge กับบาร์มันก็อยาก work บ้างไม่ work บ้าง แต่บางทีของ basic ที่เรากินกับมันทุกวันแล้วก็อยู่กับมันทุกวันอ่ะ มันอาจจะเป็นของที่ดีที่สุดก็ได้นะครับอย่างเช่น น้ำพริกปลาร้านัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเบื่อกับความจำเจที่จะกินแค่ข้าวจิ้มน้ำพริกหรือว่าผักกับน้ำพริกหรือน้ำพริกกับไข่ต้มเนี่ยลองดู มันสามารถ ทำเป็นเมนูที่ ง่ายๆแต่เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับเราเจริญอาหารได้มากขึ้นเหมือนเนี้ยข้าวผัดปลาร้า ไข่เจียวปลาร้าสับใครเคยคิดว่ามัน work ขนาดบาสโปรดิวเซอร์มันไม่กินปลาร้ามันบอกว่า work เลยหรือว่าไข่ตุ๋นปลาร้า อย่าลืมนะครับ ปลาร้านัวนะครับของกราฟนะครับปลาร้า homemade นะครับทำจากปลาร้าบ้าน ไม่ใช่ปลาร้าโรงงานอุตสาหกรรมจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ปลาเน่า ปลาร้าที่ต้องไปซื้อใต้ถุนบ้านแบบไหต่อไห หมักนาน6 เดือน สุกทุกเมนู กางมุ้งทำ อร่อยสะเทือนท้องหอมสะเทือนรู ถ้าเป็นแมงดาแมงดานาแท้หอมจนกะหรี่ลงนะครับกระปุกละ55 บาทสั่งกี่กระปุกก็ตามแต่ ส่ง50 บาทกระปุกหนึ่งก็50 บาท2กระปุกก็50 บาทโหลหนึ่งก็50 บาทถ้าใครอยากจะดิวไปขายคุยกันได้นะครับนี่คือซอกแซบปลาร้านัวซื้อยังไงสั่งยังไงกินยังไงตามนี้เลยจ้า แซ่บสะเทือนลิ้น อร่อยสะเทือนท้อง หอมสะเทือนรูจมูกน้ำพริกปลาร้าสับนัวกระปุกละ55 บาทบรรจุ100 กรัม ปลาร้าแน่นไหหมัก1 ปี แมงดาแท้หอมกะหรี่ลง เครื่องปรุงเลือกเองตำเอง น้ำพริกปลาร้าสับนัวแซ่บชัวร์แน่นอน กระปุกละ55 บาท ค่าส่ง30 บาท 6 กระปุกขึ้นไปส่งฟรี สนใจสั่งซื้อได้ที่ 0851114466 หรือ 0616253609 หรือ ID Line สแกน QR Code ตามที่ขึ้นเลยจ้า อ่ะมาตากล้อง เน่ง
ครับ
ชีวิตไม่เคยกินข้าวผัดน้ำพริกปลาร้าสับนะ
ไม่เคยครับพี่
ลองนะ
เอาแป๊บเดียว
ลอง
อยู่ซอกไหนก็จะ
พี่มั่นใจว่า
อยู่ซอกไหนก็จะตามไป
อันนี้เน่งไม่เคยกินจริงๆเคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่ตอแหลนะ
ไม่ได้ตอนแรก
ยัดเข้าไปให้หมด
ซอกแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซบอยู่ซอกไหนก็จะตามไปแซ
หอมเนาะพี่ว่ามันเด็ดกว่าคือข้าวผัดปลาร้าว่าเด็ดอันนี้หอม
หอมพี่
เนาะเพราะว่ามันเหมือนปลาร้าถูกเอาไปเจียวให้ทอดอีกทีนึงอะ
ได้
แต่ก็ชอบมา